กราบสวัสดีทุกท่านด้วยและกันนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม eFootball ของเราวันนี้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการอัพสไตล์นักเตะยังไงนะครับให้เข้ากับโค้ชของเราที่เราเลือกนะครับ แล้วก็อัพ stat นักเตะยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยอัปเดตมาใหม่เนาะให้เราสามารถอัพค่าพลังของนักเตะได้แล้วนะครับ ไม่เหมือนภาคที่แล้วนะครับที่เราทำการต่อสัญญานักเตะนะครับ แล้วเราก็เล่นกันได้เลยนะครับโอเค แล้ววันเราก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่าสไตล์นักเตะเนี่ยสามารถเข้ากับสไตล์ของโค้ชที่เราเลือกได้ไหมนะครับ ก็อาจจะดูยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่ก็น่าสนุกไปอีกแบบนะครับ โอเคครับเราไปดูกันเลยครับวันนี้ โอเค เราเข้าไปที่ game plan นะครับ เข้าไปที่ทีมของเราเลย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นทีมนะครับของผมที่ผมได้เลือกไว้นะครับ ส่วนโค้ชนะครับผมเลือกเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนาะของแมนซิตี้นะครับ ก็เป็นสไตล์ position game นะครับ ก็ส่วนใครนะครับ จะลืมนะครับ เปลี่ยนสไตล์ทีมตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนสไตล์ทีมเนี่ย จะทำให้ค่าทีม play style ของเราเนี่ยน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น position เนาะให้เข้าตามกับโค้ชที่เราเลือกมานะครับ โอเค มาดูนะครับวิธีการอัพนักเตะกันนะครับ ของเราให้เข้ากับสไตล์ของโค้ชเนาะโอเค กลับไปก่อนครับ กลับไปที่ My Team ครับ Player เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บนึงเนาะโอเคสำหรับนักเตะที่อยู่ในทีมเรานะครับ จะเป็นรูปโล่นะครับ ที่มีเครื่องหมายถูกเนาะอย่างโรนัลโดนะครับ ก็มีเครื่องหมายถูกที่เป็นโล่ก็คือนักเตะที่อยู่ในทีมเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มอัพจากตัว Standard ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวนะ ตัว Standard ขอเริ่มที่ประตูก่อนละกันเนาะประตูผมเลือกเป็นนอยเออร์นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนอยเออร์ครับนอยเออร์ข้างล่างโอเคนอยเออร์มันเลื่อนกดเป็นดูของทีมเราไม่ได้แล้วนะครับ ที่กดเนี่ยตรงนี้เรากดเป็นเฉพาะทีมเราไม่ได้แล้วเนาะไม่เหมือนภาคที่แล้วนะครับ เราก็ต้องมาเลือกดูทีละตัวโอเคกองหลังครับ เดี๋ยวหานอยเออร์นอยเออร์อ่ะโอเคเจอนอยเออร์แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อัพเลเวลนะครับนอยเออร์เดี๋ยวเราไปรับอัพเลเวลก่อนนะครับ ก็กดที่ level training ครับ อัพไปเลยครับหนึ่งสองหรือจะใช้กี่ใบห้าใบอ่าใช้ตัวนี้หกโอเคห้าใบครับ กดดู preview ได้นะครับ ถ้าอย่างนี้คือเลเวลตันแล้วเนาะโอเค กด proceed แล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการอัพ Player Progression นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นการอัพ stat ของนักเตะนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็น team style นะครับ คืออัพให้เข้ากับสไตล์ของโค้ชนะครับ ส่วนโค้ชของเราเนี่ยเป็นเกม Position Game นะครับ โอเคเราก็อัพไปที่ Position Game สาม นะครับ โอเค เต็มแล้วเนาะ เรากด proceed เลย โอเคครับ เห็นไหมครับ position game ของ Neuer ก็เป็น เก้าสิบเก้า แล้วครับตอนนี้ โอเค กด confirm ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ progression point นะครับ ข้างบนขวามือเนาะ เหลือที่ ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ โอเค กดไปที่ player stat ครับ ทีนี้นะครับจะเป็นการอัพ stat ของนักเตะนะครับ เรากดให้อัพให้ auto ให้เราเลยเนาะ นอยเออร์นะครับ ผู้รักษาประตูอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย ส่งยาวส่งสั้นนะครับ ไม่เอาครับ ผมไม่เลือกแล้วกันเนาะ ขอเลือกเป็นอ่า area กระโดด heading นะครับเนี่ยนะอันนี้ speed stamina ไม่เอาครับประตูไม่ต้องใช้ จี เค โอเค jumping เพิ่มอันนี้ไปครับ อัพค่ารักษาประตูสี่ห้า กระโดดโอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมขอเลือกอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอ อ้าว กดผิดครับ โทษที เอาใหม่ใหม่ครับ เอาใหม่ Defense เอ อี อ่ะ ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ Heading กระโดดนะครับ อ่ะ ผมอัพหมด อัพหมดเลยแล้วกัน โอเค สี่ ลองกด proceed ดูครับ โอเคครับ ขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่ แล้วนะครับ โอเค proceed ไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ นอยเออร์ของเราอัพเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นอยเออร์ นอยเออร์ อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ stat นอยเออร์เป็น เก้าสิบสี่ แล้วนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะ เป็น น่าจะเป็นเซนเตอร์เนาะ เซนเตอร์ผมเลือกเป็นฟันไดนะครับ อันนี้ฟันไดผมอัพไปหมดแล้วเนาะ อัพไปสุดแล้วนะครับ ก็ตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ฟันได โอเค ลืมบอกไปนะครับ ถ้านักเตะนะครับ อัพเลเวลตันแล้วนะครับ อ่า รูปแบบของการนะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับ นะครับ อย่างฟันไดก็จะเป็นรูปเต็มตัวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูฟันไดที่ยังไม่ได้อัพนะครับ ฟันไดที่ยังไม่ได้อัพ อ่า นี่ครับ จะเป็นแต่มีแต่รูปหน้าอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำการอัพเลเวลเนาะ โอเค ต่อไปครับ ไล่ไปทีละตำแหน่งนะครับ ต่อไปเป็น อ่ะ ชาวคาเซโลครับแบ็กซ้ายเนาะ โอเค ผม อัพเลเวลก่อนนะครับ อันนี้อัพเลเวลยังไม่ตันนะครับ ลองอัพดูครับ ตัน โอ้ใช้เยอะหน่อยครับนักเตะ standard จะใช้ ใบ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเลเวลเขาเยอะเนาะยี่สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบเจ็ด โอเค กดอัพเลย proceed ไป เรียบร้อยครับ ต่อตอนนี้ก็เหลือมาอัพ stat นะครับ เป็นไหนละอ๋ออยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ รูปการนักเตะนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค Player Progression ครับ Team Play Style นะครับ ผมขออัพให้ตันเลยแล้วกันเนาะ สำหรับตัว standard ผมจะอัพให้ตันนะครับ ป้ายสามนะครับ Proceed โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะครับ แต้มเหลืออีก สี่สิบเก้า แต้มนะครับ ก็เยอะพอสมควรเนาะ เดี๋ยวผมขอกด auto ไปก่อนนะครับ auto เรามาดูค่าเกมรับกันครับ Defense นะ อ่ะ เน้น Defense อีกทีแล้วกัน โอเค เป็นสิบ เก้าสิบสามเหมือนเดิม เดี๋ยวดู stat สักครู่นะครับ stamina เยอะ โอเค อ่ะ ผมกด proceed แล้วกัน confirm เลย โอเคครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เจ้าคาเซโล ต่อไป ต่อไป เดี๋ยวนะ แบ็คขวานะครับ แบ็คขวา อ๋อ แบ็คขวาผมใช้เป็นคิมิกเนาะ คิมิก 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 อ่า คิมิกนะครับ อันนี้ผมอัพเลเวลไปแล้วนะ คิมิก แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพ อ่า สไตล์นะครับ สไตล์นักเตะกับ stat เนาะ คิมิกนะครับ อ๋อ อัพเต็มไปแล้ว position โอเคครับ เต็มไปแล้วก็ถือว่าต่อไปอัพ stat นักเตะเนาะ อ่ะ กด auto ไปเลย auto ไปเลย แล้วก็ อันนี้อะไร อ๋อ เกมบุก ไม่เอา แบ็กก็เติมลุยอย่างเดียวครับ <laughs> ไปเน้นเกมรับดีกว่า เดี๋ยวนะหนึ่งแต้ม เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เก้าสิบห้าเลยครับ โอ้ เยอะนะ เดี๋ยวลองเอานี้ออกดิ เก้าสิบห้าลดไปอะไรโอ้โหอันนี้ลดนะครับ นี่ครับ คือการอัพตำแหน่งนักเตะนะครับ ให้ตรงกับ อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะให้ตรงกับสไตล์นะก็คือ defense เนี่ย นักเตะตัวนี้เป็นนักเตะตัวเกมรับนะครับ เราก็ต้องอัพให้ เห็นไหมครับ เห็นไหมอัพให้ตรงเนาะ อ่ะสิบเอ็ด เห็นไหมครับ ขึ้นเป็น เก้าสิบห้าจากเก้าสิบสี่ เมื่อกี้นะครับ อ่า อีกอันนึงเหรอ ผมขออัพ อ่า อันนี้แล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย balance speed โอเค โอเค เอาตามนี้นะครับ กดไปเลย เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า ก็โอเคละ ไปครับ confirm เรียบร้อย โอเคครับคิมมิกเรียบร้อยแล้ว อ่าตัวต่อไปเดี๋ยวนะ อ่าเอ็มบัปเบ้อยู่นี่ครับผมอัพเลเวลไว้แล้วนะครับเอ็มบัปเบ้อัพตันไปแล้วเนาะ ก็ไปอัพ stat นะครับ อ่าผมลืมบอกเลยว่า ดูสไตล์นักเตะยังไงนะครับ ก็กดเข้าไปที่รูปตัวนักเตะนะครับ แล้วก็ player detail นะครับ อ่าแล้วเราก็เลื่อน นี่นะครับ เลื่อนมาอันที่สองเนาะก็จะเป็น เนี่ยครับ position เป็น quick counter อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องไปเลือกที่ position เนาะเพราะว่าโค้ชของเราเป็นสไตล์ position game นะครับอ่าเอ็มบัปเบ้เดี๋ยวผมอัพให้เต็ม เก้าสิบเก้า เลยแล้วกันเนาะตอนนี้ เจ็ดสิบ ก็ อัพเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ครับสามเหรอสามเนาะ อ่ะ team play style สอง สาม โอเค เต็ม เก้าสิบเก้า แล้ว กด proceed เลย โอเค เรียบร้อยครับ confirm โอเค ต่อไปเราไปอัพ stat กันครับ auto ไปเลยครับสำหรับเอ็มบัปเป้อ่าแล้วก็สำหรับที่เป็น ห้า แต้มขึ้นไปเนี่ย ต้องใช้ สอง แต้มนะครับ ที่เกิน ห้า แต้มจาก สี่ นะครับ สมมติ สี่ นะครับ จะไป ห้า เห็นเห็นพอยข้างบนไหมครับ มี ห้า เนาะ ข้างล่างเนี่ย พอเราจะอัพไปเป็น ห้า เนี่ย เราต้องใช้อีก สอง แต้มนะ ก็คือ นี่ครับ เหลือ สาม แต้ม โอเค ส่วน แปด นะครับ แปดต้องใช้แต้มนะแปดใช้ สาม เหมือนกันปะ อ๋อ ใช่ครับ ใช้ สาม แต่ถ้า เก้า ขึ้นไปนี่ ใช้เท่าไหร่สี่อะครับ น่าจะใช่นะอ่ะเดี๋ยวผมลองอัพ อ่า ยิงเป็นแปดแล้วกัน แปดแล้วก็ อันนี้สี่โอเค dribbling สี่นะครับ มันเป็นนักเตะเกมลุกนะครับ เรายิ่งใส่เกมลุกเนี่ย มากเท่าไหร่นะครับ stat เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับ เห็นไหมเป็น เก้าสิบหกละ อืม โอเค กดไปเลย confirm ครับ โอเค เรียบร้อย จะเป็นหนึ่งตัวครับ เอ็มบัปเป้ อ่ะ ต่อไปมาพี่โดดีกว่า น่าจะหมดแล้วนะ ตัว standard standard น่าจะหมดละ เอ่อ ไป พี่โดเลยแล้วกัน อันนี้ผมอัพเลเวลไว้แล้วนะครับโรนัลโด กด player เลย progression ครับ พี่โดเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปดู stat ของทีมก่อนนะครับว่าเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ game plan ครับ โอ้โหเก้าสิบสามแล้วนะครับตอนนี้ อ่านี่ครับผมอัพเก้าสิบเก้าไปกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ ต้องสงสัยต้องอัพอีกตัวหนึ่งเนาะ สี่ตัวสักห้าตัวหกตัวกำลังดี เดี๋ยวผมขออัพไปที่เกมรับแล้วกันเอาเป็นเอ่อ อืม วิเอล่าดีไหมวิเอล่าหรือบาเออร์ดี วิเอล่าหรือบาเออร์ดี แปดสิบเจ็ด วิเอล่าแล้วกันไหม เกมรับตัวเดียว อ่ะแต่ขอดูวิเอล่าก่อนนะครับ มาทีม player ครับ มีอัพเต็มแล้วเนาะเดี๋ยวพี่โดยังไม่อัพ stat นะครับ วิเอล่าวิเอล่านะ วิเอล่าก็ยังไม่ได้อัพนะครับอันไหนดูวิเอล่าอัพเรื่องให้วิเอล่าก่อนนะครับ วิเอล่ายังไม่ได้อัพเนาะ ใช้กี่ใบครับเนี่ยสี่ใบ สามใบอ่ะผมไปเพิ่มนี้สองใบโอเค ไปเลย โอเคไปไปอัพ stat นะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าวิเอล่ามีเท่าไหร่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบป่ะครับอัพเป็นเก้าเก้าเลยดีไหม เนาะ เก้าเก้าเลยดีไหม หรือยังไงดี หรือยังไงดี เกมรับก่อนเน้นเกมรับ อ่ะสักเก้าสิบ อ่ะผมขอเก้าสิบเลยกัน เดี๋ยวเอาไปอัพ stat ดีกว่านะครับ อัพ stat นักเตะเลยมากด auto ครับ อ่ะผมให้ passing อีกอันหนึ่งแล้วกันโอเค เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า โอเคไป เรียบร้อย วีเอล่าเรียบร้อยไปแล้วครับเสร็จไปแล้ว ผมขออัพ stat อย่างเดียวเลยโรนัลโด play style ไม่เอาเลยอะ player progression ไปครับ พี่โด play style ล้วนๆเลย อ่ะกด auto ไป auto auto ยิงอย่างเดียวครับพี่โดกองหน้าเหมือนเอ็มบัปเป้เดี๋ยวก่อนผมมาออกก่อน อันนี้ออก โอเคเป็น อ่า นี่แล้วกัน ยิงคืออันนี้อะไร balance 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 หนึ่งสองสามสี่ ใช่ไหมสี่สี่สี่ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้อะไร speed kicking stamina โอเคจัดไป ไปดูดิ เก้าสิบหกนะครับโอเค ได้อยู่มั้งเก้าสิบหกอ่ะ ไปแล้วกันผม เน้นเกมบุก <laughs> โอเค โรนัลโดนะครับแต่ละเอ็มบัปเป้เรียบร้อยโอเคต่อไปนะครับเมสซี่เมสซี่เมสซี่โอเค เมสซี่ยังไม่ได้อัพเลเวลเนาะ เมสซี่เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ผสมไปหน่อย ใช้เยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยได้มาสิบสองแต้มเหรอครับสิบสองแต้มเดี๋ยวนะ ไม่ใช่แปดสิบนะ แปดสิบ อืมแปดสิบเก้าสิบหายไปมีเหลือสิบเอ็ดแต้มใช่ไหม สิบเอ็ดแต้ม King Power เหรอ Dribbling Ball Control ใช่ไหม Kicking Power Speed Stamina อันนี้แล้วกันอ่ะ สองแต้ม สองแต้มไปอัพ team style เก้าสิบเจ็ดโอเคไม่เป็นไร โอเคสองแต้มอัพเต็มเลยนะครับ ใช่ไหมเก้าสิบเก้าโอเคไปจัดไป โอเคเรียบร้อยเมสซี่ ตอนนี้เหลือ โยฮันครับกับลุงลุมนะโยฮันครับกับลุงลุมนะ เลเวลเก้าเจ็ดแล้วขออัพลุมก่อนอัพเลเวลลุงลุมก่อน ลุงลุมของเราเอาอัพไป อ่ะโอเค ไปครับ ลุงลุมเรามาได้มาเก้าแต้มเท่ากับโยฮันครับเลยไหมอ๋อไม่เท่านะครับ อัพได้มากกว่าปะ อัพได้มากกว่าเราสิบหกเหรอ ขอดู detail หน่อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเราต้องอัพไปสามแต้มใช่ไหม โอเค ไป ไม่เป็นไร อัพให้เต็มเลยสามแต้มโอเคครับ โอเค ไป ต่อไปไปอัพ stat เหลือกี่แต้มครับเนี่ยเดี๋ยวนะสิบสามเหรอ ใช่ปะสิบสามดิใช่ครับสิบสาม เดี๋ยวดู speed สิ เก้าสิบห้านะตอนนี้เหลือเก้าสิบห้าแล้วอือหือ ลูกเปิ้ลลูก curve โอ้ speed เยอะอยู่นะเก้าสิบสาม แปดสิบแปดโอ้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ เยอะอยู่อ่ะตามนี้เลยแล้วกันไม่ ไป โอเค ลงรวมไปละ ต่อไปยูฮันครับ ยูฮันครับเจ็ดสิบไหม แปดสิบ ถ้าเก้าสิบอัพ อัพอีกหนึ่งจะตันไหมครับ ตันไหม อ่ะเดี๋ยวลองก่อน เก้าสิบนะ เดี๋ยวผมขออัพ stat ก่อน ก็ต้องไปอัพ ต้องไปอัพอีกหนึ่งนะครับ ผมว่านะคงต้องไปอัพอีกหนึ่ง เนาะ ยูฮันครับผมอัพเดี๋ยวนะ passing อ่ะส่งบอลไม่ต้องเอาเป็นนี่ส่งบอลเนาะใช่ใช่ เอาเป็น shooting ครับเป็นสี่เลย สำหรับยูฮันครับอ่าอันนี้อะไร stamina speed ออกไป สี่ต้องเหลือไว้หนึ่งใช่ปะ ใช่ stat ก็ประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ เก้าสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ อัพทีมสไตล์ครับ ทีมเป็นสไตล์ โอเคเหลือหนึ่งอัพไปเลย เก้าสิบ ไป โอเคครับ ตอนนี้ทีมผมนะครับ ก็น่าจะเหลือแค่บาวเออร์ตัวเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้อัพ stat เดี๋ยวขอดู play stat นิดนึงอ่ะ กด auto ก่อน auto ไปทาง defense ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ โอเคสาม defense ห้าไหม เก้าสิบห้า ถ้า boost อีกสามก็เป็นเก้าสิบแปดเนาะ อืม เอาตามนี้เลยไหม ตามนี้เลยไหม อ่ะ ลองอัพ position หนึ่ง เป็นเท่าไหร่แปดสิบห้า อ่ะ ไป แปดสิบห้า โอเค เหลือเก้า point นะ อ่าเก้าแต้มใช่ไหมเก้าแต้มผมเอา defense ห้าแล้วกัน ห้า อ่า อันนี้ที่เหลือลงนู่นเลย โอเค เหลือเท่าไหร่เก้าห้าโอเคครับ ไม่เป็นไร กดเลย โอเค เรียบร้อย ก็ ตอนนี้ทีมผมก็อัพหมดแล้วนะ เต็มหมดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเค ตัวนี้ทีม play style ของผมนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับในรูปโล่เนาะ เต็มร้อยละ อืม ก็นี่นะครับคือ stat ที่ผมอัพใส่นะครับ เป็น position game นะครับ หรือว่าอัพสไตล์เข้ากับโค้ชเนาะ ก็มีเอ็มบัปเป้ ลูมินิเก้นะครับ เมสซี่ แล้วก็คิมมิกปูโย คาเซโล นอยเออร์นะครับ ที่อัพไป เก้าสิบเก้า กี่ตัวครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวเนาะ ส่วนโรนัลโดเจ็ดตัว แปด ตัวดิแปดตัวใช่ ลูมินิเก้ตัวนึง ส่วนโรนัลโดนะครับ ผมไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพเลยนะ ไม่ได้อัพ position game เลยนะ เนี่ยครับ อยู่ที่ หกสิบ นะ เนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ที่ หกสิบ อืม ผมไม่ได้อัพเลยนะครับ ก็คือให้ stat position game เนี่ย ให้ของเพื่อนในทีมนะครับ ช่วยพยุงนะครับ ให้โรนัลโดเนี่ยสามารถเลเวลตันได้เห็นไหมครับ เก้าสิบเก้า คือน่าจะตันแล้วนะ น่าจะสุดแล้วของโรนัลโดนะ เก้าสิบเก้า ก็คือถ้าทีม Play Style เนี่ยเต็มร้อยนะครับ ก็ทุกคนในทีมเนี่ยก็จะได้ stat เพิ่มมาอีกคนละสาม stat เนาะนะครับ อย่างโยนครับใช่ไหมในในนี้เป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าในในทีมเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย นะเหมือนกันครับเมสซี่ก็เหมือนกันครับเมสซี่ก็ตันที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับวีเอร่าก็ เก้าสิบห้า เห็นไหมทุกตัวได้เพิ่มมา สาม หมดเลยนะอ่าโอเคนอยเออร์นะครับ ทุกตัวได้เพิ่มมามาสามหมดเลยนะครับสาม stat หมดเลยนะครับ ก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้อง เก้าสิบเก้า ทุกตัวนะครับ สำหรับผมผมก็จะทำตัวเริ่มที่ตัว standard ก่อนนะครับ เริ่มทำที่ตัว standard ให้ครบก่อนเนาะก็คืออัดให้เต็มเลย เก้าสิบเก้า เพราะว่าตัว standard เนี่ยจะได้ตัวตัว point นะครับที่จะมาอัพ ใส่ สไตล์ของโค้ชกับ stat นักเตะเนี่ยเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเพราะว่าใช้แบบอัพเลเวลเยอะด้วยเนาะ ก็เลย เอาไปลงที่ตัว standard ดีกว่านะครับ น่าจะคุ้มกว่านะ โอเคแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าพลังจะไม่สุดเนาะผมว่าเอาไปอัพ ทีมสไตล์นะครับให้เข้ากับโค้ชดีกว่านะครับก็ น่าจะโอเคกว่านะสำหรับผมนะแล้วก็เอาลืมบอกไปเลยครับลืมบอกแต่ต้นคลิปละ <laughs> โอเคถ้าสมมุติเราจะเลือกดูนะครับ ว่านักเตะคนไหนเนี่ย เข้ากับโค้ชนะครับนักเตะที่เป็น ตำแหน่ง position game ที่เล่น position game เนาะ ตัวสำรองครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กดตัว ข้างบนนะครับ เนี่ยนะครับมันจะมีให้เลือกนะครับ position game นะครับเราก็เลือกที่ team play style นี่นะครับ มันก็จะเลือกนักเตะ นะครับที่ มี ค่าสถานะนะครับการเล่นเป็น position game เนาะที่เข้ากับโค้ชเราเนาะก็จะไล่มาตั้งแต่ตัวที่มีค่าพลังสูงสุดนะครับ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้อืม ก็จะบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับง่ายๆเนาะจะได้ไม่ต้องมาไล่ทีละได้ดูทีละตัวนะครับ เนี่ยถ้าเรากด position นะครับเราจะงงนะครับเพราะว่าเนี่ยเราต้องมาเปิดดู stat อ่าสอ่าอ่าสไตล์นะครับ เนี่ยสไตล์ของนักเตะนะครับเพื่อที่เราจะมาเลือกลงทีมให้เข้ากับโค้ชเนาะก็จะได้ไม่งงเราก็เลือก เป็น team play style ไปเลย ง่ายดีครับโอเค อ่ะแล้วก็ภาคนี้นะครับไม่ต้องมานั่งเล่นนะครับให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร สไตล์ทีมนะครับหรือว่า team play style เนี่ยให้เต็มร้อยนะไม่เหมือนภาคที่แล้วนะครับภาคที่แล้วเราต้องมานั่งเล่นทีละแมตช์ใช่ไหมกว่าจะขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับก็ภาคนี้ไม่ต้องนะภาคนี้ก็เปลี่ยนมาอัพ เป็น สไตล์ของนักเตะแทนนะครับเพื่อให้เข้ากับโค้ชของเราแทนเนาะ ก็ จะอัพยากหน่อยนะครับแต่ก็ ขอให้ทุกคนลองดูเนาะเพราะว่า มันก็เป็นเกม เพิ่งอัพใหม่เนาะ แล้วก็เป็นสไตล์ใหม่นะครับก็สนุกดีนะครับก็ลองคิดคำนวณดูดีๆแล้วกันนะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรแล้วกันนะ ก็ ลอง หาข้อมูลดูก่อนนะครับที่จะอัพนักเตะ ผมว่าก็มันก็ไม่ยากนะไม่ยากมากเท่าไหร่โอเคก็ลองดูครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับก็ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ